พระพุทธเจ้ามีนามเดิมว่าสิทธะโคตมะหรือโคตมะพุทธเจ้านิยมเอื้อนกันว่าพระพุทธเจ้านั่นเองเป็นบรมศาสดาของพุทธศาสนาเป็นผู้สร้างสอนพระธรรมวินัยเจ้าชายสิทธะเป็นราชโอรสผู้ทรงตำแหน่งแห่งสากยญะราชกุมารของพระเจ้าสุโธธนะและพระนางสิริมหามยญ,ญาแห่งสากยะวงศ์โคตมะโคดอันเป็นราชกุลวง ที่ปกครอง,งกลุ่มกบิลพัทมีน้ำแต่ยาวไวว่าสิทธ,ธะัะเมื่อออกบวชแล้วได้บรรลุธรรมสัมมาสัมโพธิญาณเป็นพระพุทธเจ้าแล้วพระองค์ก็ได้หับการถวายนามต่างๆอย่างดวงหลายเซนพระสากยญมุนีพระพุทธโคโดมพระโคโดมพุทธเจ้าและตะถาคตก่อนที่เจ้าชายสิทธ,ธะจะลงมาประสูตร เทพถูกสันฟ้าประสมกันอันเชิญเทพบธธุตรโพธิสัตว์ให้จุติมาตัดสุงเป็นพระพุทธเจ้าก่อนที่จะได้มาเป็นพระพุทธเจ้าเพื่อโปรดสาวโลกนั้นพระบรมศา,าสดาสัมมาสัมพุทธเจ้าได้ทรงบำเพ็ญเพียรบารมีสิบประการครบถ้วนสมบูรณ์แล้วดังนั้นเห็นว่าการสมบูรณ์ไปด้วยบารมีสิบประการที่ดาในมื่นโลกธาตุทูลวอนขอว่าข้าแต่พระมหาวิระ เป็นการสมควรสำหรับพระองค์ขอพระองค์โปรดอุบัติในพระคารมารดาขอพระองค์ลงไปช่วยมนุษย์โลกพร้อมเทวโลกให้ขามโอกะสงสารด้วยเถิดในตอนนั้นพระพุทธทิสัตว์ก็ยังบทันได้หักปากแก่เทวดาทั้งหลายแต่ทรงกวดเบิง่งมหาโลก,กวินะทั้งหาคือกำหนดการทาวีปประเทศตะกูลพระชนมุขของพระชนีหลังสำรวจแล้ว ก็หับเป่งพระวาจาว่าเป็นการสมควรที่เฮาจะมาตัดสหู้เป็นพระพุทธเจ้าก็ได้เสด็จจุติจากสวรรค์ดุสิตมาทรงถือปฏิสนธิในประคันของพระนางสิริมหามยญ,ญาในราชกุลสากยญะทวีปอาซีอินเดียในปัจจุบันในค่ำคืนนั้นพระนางสิริมหามยญ,ญากำลังบรรทมรับในพระแท่นที่บรรทมก็ได้สุบินนิมิตฝันว่าตนอยู่ในป่าหิมพาน ได้มีสร้างเสือหนึ่งลงมาจากยอดภูเขาสูงเข้ามาหาพนางกองทิพย์บันลือลั่นทั่วเวหาค้นตาบอดกับเบิงหินค้นหูหนวกกับได้ยินหลังจากพนางทรงตื่นจากบรรทมก็ให้โหราจาร์ประจำราชส,สำนักมาทำนายฝันโหราจาร์ทำนายว่าเป็นสุบินนิมิตที่ดีจะมีราชโอรสผู้ประเสริฐอ,อุบัติบังเกิดนำพนางกองทิพย์บรรลือลั่นนั่นคือ นิมิตหมายถึงพระเกียรติคุณของพระราชกุมารจะแพร่ไปทั่วโลกคนหูหนวกตาบอดคือคนที่มีกิเลสได้สดับหับฟังสัจจะวาจาจากกุมมาแล้วก็จะเศร้าหูหนวกตาบอดคือมีปัญญาหูแจ้งเบิ่งเห็นหนทางพ้นทุกนั่นเองตามประเพณีอินเดียเมื่อก่อนแล้วถ้าใครจะเกิดลูกต้องกลับเมื่อเกิดอยู่ที่เมืองบ้านของตนดังนั้นพระนางศรีมหามญญายา ก็ต้องได้กลับไปเกิดลูกที่เมืองเทวทหะดังนั้นหลายเดือนผ่านไปพระนางใกล้ที่จะคลอดก็เกียมหลดล่างสร้างมา้านางสนมทหารทั้งหลายออกเดินทางเพื่อจะไปเกิดลูกที่บ้านเกิดของตนแต่พอมาฮอดสวนลุ่มพินีวันซึ่งเป็นป่าที่อุดมสมบูรณ์สวยงามซึ่งยุระหว่างเมืองกระบินลพัตคือเมืองพ่อของพระพุทธเจ้าและเมืองเทวทหะเมืองแม่ของพระพุทธเจ้า ก็ได้พาก,กันผักเศร้าอาแหงในวันขึ้นสิบหาค่ำเดือนหกปีจอก่อนพศแปสิบในขณะนั้นพานางก็เจ็บปวดพะคันขึ้นมาเหตุการณ์ดำเนินไปด้วยความโผลหลตื่นเต้นพระราสกุม,มารก็ได้ประสูตรในที่นั้นอยู่สวนลุ่มพินีวันกองต้นไม้สาระหรือต้นหังเหตุอัศจรรย์คือพระองค์ประสูติมาก็อย่างใดเจ็เก พร้อมมีดอกบัวผุดขึ้นมาห้องหับมหาบุรุษลาสกุมารอีกด้วยแล้วก็โยกพะหั์มือเป็นอภิวาจาว่าข้าคือผู้เลิศที่สุดในโลกข้าคือผู้ประเสริฐที่สุดในโลกสะตนี่เป็นสาสุดท้ายสาตใหม่บบมีอีกแล้วหลังจากพนางศิริมหามัญญาได้ประสูตรโอรสแล้วก็ถือสั่งให้กับคืนสู่กบ,บิลพัทหลังประสูตรสามวันอสิตดาบดเมื่อท่านหูข่าว พระเจ้าสุโธธนะประมุกกษัตรคุงกบิลพัดทรงมีโอรสใหม่จึงได้เข้ามาเยี่ยมยามถวายพรพระเจ้าสุโธธนะก็ทรงดีพระทัยอย่างยิ่งจึงมนให้นั่งสนทนากันพอท่านดาบุเห็นเจ้าทรายน้อยก็มีกิริยาพิษวิสัยสมณะสามอย่างคือยิ่มแย้มแล้วก็ห้องไห้แล้วกะผวาทของเจ้าทรายน้อยหงท่านยิ้มเพาะหัว่าถ้ามหาบุรุษคนนี้ อยู่คลองราชสมบัติจะเป็นเจ้าจัากรพรรดิผู้ยิ่งใหญ่แต่ถ้าออกบวชจะได้เป็นพระศาสดาผู้ยิ่งใหญ่ที่สุดในโลก 2. ท่านห้องไห้เพราะว่าเสียใจย้อนมีบุญน้อยบ่มีโอกาสาที่จะได้หับฟังทรรจากปาาพระพุทธเจ้าแล้วก็ก้มลงกาบฝาบาทของเจ้าชายน้อยการกาบฝาบาทกุมารน,น้อยข้างนั้นเห็นห้ยาเบืองตกใจและศรัทธาในตัวกุมารน,น้อยอย่างยิ่ง หลังจากประสูตรได้หามือพระเจ้าสุโธทนะก็ได้มีการทำพิธีประชุมใหญ่ให้พามร้อยแปดองค์เข้ามาทำพิธีแต่ถึอคัดผู้ที่แตกสารในไตเวทแล้วได้แปดองค์เพื่อเหตพิธีมุงคุณขนานนามและทำนายลักษณะของกุมารซึ่งขนานนามว่าสิทธ,ธะแปลได้สองในว่าผู้ทรงปรารถนาสิ่งใดก็สำเร็จดังประสงค์อีกในหนึ่งหมายความว่า ะโอรสสมดังพระราศบิดาทรงปรารถนาแปลแบบลาลาว่าได้ลูกชายคนทมิทสมความต้องการในการพยากรครั้งนั้นมีความคิดเห็นแต่ออกเป็นสองกลุ่มกลุ่มที่หนึ่งตั้งแต่หนึ่งหาเจ็ตมีความเห็นเป็นอันเดียวกันในคำพยากรว่าถ้าเจ้าชายอยู่ครองราชจะได้เป็นจักรพรรดิผู้ยิ่งใหญ่แต่ถ้าออกบวชจะได้ตัดสูเป็นพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ู้เป็นศาสดาเอกของโลกมีภามนุ่มซื่อว่าอัญญาโกธัญญะคนเดียวที่พยากรณว่าพระราชก,กุม,มารจะเสด็จออกบวชและได้เป็นพระพุทธเจ้าแน่นอนพอพระสนมนอยุ่ได้สิกปีเจ้าทรายศึกษาการใส่ธนูและการปกครองได้อย่างว่องไวจนสิ้นคมหูของอาจารย์พอเฮียนจบแล้วพระบิดาก็สร้างให้อามาสร้างพระสัสามระดูให้เป็นที่สำราญพระไทย หลังจากนั้นบิดาก็แจ้งไปยังญาติวงศ์ทั้งสองฝ่ายให้ส่งสตีมาคัดเลือกผู้ที่สมควรอภิเษกสมรสกับเจ้าชายเพราะบิดาก็อยากจะผูกมัดเจ้าชายให้คลองลาดหลายกว่าการออกบวชจึงอยากให้อภิเษกแต่ยาวัยแต่ก่อนจะนำสตีมาให้คัดเลือกฝ่ายมัรดาก็อยากจะให้โซสาตวีซาให้ปวงชนได้เห็นก่อนโซการยิงธนูซึ่งธนูที่เจ้าชายยิงซื่อว่า สหัสถา,ธามธนูแปลว่าธนูที่นักซึ่งคนธรรมดาลินบดายก่อนจะยิงเจ้าสายก็ดีดสายธนูดังไปทั่วเมืองเป้าที่เจ้าซายยิงธนูนั้นคือขนหางจามรีที่วางไว้ไก่ระยะหนึ่งโยธเจ้าซายก็ยิงถือกลางกลางพอดีด้วยพระเนตรอันพ้องใสสมบูรณ์ทางวิชาและวรากายจึงยกพนังพิมพาหรือณโสทรา,าอยู่นำเพื่อคัดเลือกเป็นสัญญางานคัดเลือกเริ่มขึ้น และก็ดำเนินไปด้วยดีคนออกมาก็ได้พบกับนางพิมพาเนโสธรา,าคือผู้ที่คู่ควรพระญาติวงศ์ของพระพุทธเจ้าทั้งสองฝ่ายคือฝ่ายพระราชสัมดาฝ่ายรัทบ,บิดาทั้งสองฝ่ายอยู่คนละเมืองมีแม่น้ำโลหินีไหลผ่านเป็นเขตก้นพมรมแดนฝ่ายมันดามีซื่อว่าโกริญวงศ์มีเทวทหะเป็นเขตฝ่ายบิดาชื่อว่าสากยญวงศ์ มีกระบินละพัฒเป็นเขตทั้งสองเมืองก็มีสายพัวพันธ์กันดีญาติวง์ทั้งสองฝ่ายเห็นพร้อมกันว่าพานางพิมพาทรงมีพร้อมด้วยคุณสมบัติทุกอย่างสมควรอภิเษกสมรสกับเจ้าชายสิทธ,ธะพิธีอภิเษกสมรสจึงได้เกิดขึ้นในสมัยที่เจ้าชายมีอายุ16ปีเป็นเวลาหลายปีที่เจ้าชายบริออกนอกวงังตามลำพังเพราะบิดาเก่งขวจะไปเห็นนักบวช นักโผดและอื่นๆเพราะต้องการให้เจ้าทายคลองราชสมบัติหลายกว่าการออกบวชแต่ก็ตกมาถึงมือหนึ่งก็ได้ออกไปส้มส่วนนอกเมืองกับนายสันนะและพนังพิมพาก็าได้เห็นกับเทวทูตท,ทั้งสี่คือคนแก่คนเจ็บคนตายและบรรพสิทธิก์ก็เกิดคำถามสัน,นะจึงอธิบายให้ฟังทุกอย่างซึ่งพระพุทธองค์เห็นความโแน่นอนและความถูกแห่งสวิตของมนุษย์ จึงต้องการเอาสนะความถุกและการเกิดแก่เจ็บตายการออกมานอกวังข้างสุดท้ายก็เห็นสมณะหนุ่งห่มผ้กกับสาวัด้วยอริยบทที่งดงามเหตุนี้จึงเห็นหายใจพระองค์น้อมไปในทางบรราษาตั้งแต่เจ้าทรายได้เห็นเทวทุตทั้งสี่แล้วก็ทรงตัดสินพระไทยจะออกบวชแต่พระองค์ก็ได้มีโอรสกับพานางพิมพาแล้วสื่อลาหุนกุม,มารแต่ที่ตั้งพระไทยไว้ว่าจะออกบวชก็บกเปลีป่ยนแปลง ภายในภาษาะที่เจ้าทรายประทับอยู่สว่างหึ่งเฮืองด้วยประทีปโคมไฟตามด้วยน้ำมันหอมส่งแสงสว่างกระจ่างจับแสงเขี้วแสงทองบรรดานางบำเดอขับห้องที่อยู่เฝ้าเห็นเจ้าทรายบรรทมแล้วก็เอ็นกายบรรทมเกาะกายกันเป็นตอาอนาบังเอิญเจ้ารายตื่นบรรทมก็เห็นอาการวิปลาของนางบำเดอที่นอนลัำไหลบ่สมรวมนางบางพวกนอนกิ้งเกือนน้ำลายไหล นางบางพวกนอนกลนสำเนียงดังอีกานางบางมู่ก็นอนปะกลให้แผ่นผานางบางพวกก็นอนเพอ้อพันต่างๆนาบสนไผนางบางพวกก็นอนโอกอ้าอ้างว่างอาการวิปลาสนางบางเล่านอนเปือ่อยกายปัสจักวัฏถาเจ้าทรายทรงเห็นภาพเหล่านั้นดังปัสสาผีดิบสิ่งที่มีชีวิตยังหายใจได้ที่กำลังนอนระเนระนาปัสจักอาการสำรวม คือนางบำเลือที่สวยงามในกลางเวนปรากฏเห็นเป็นดั่งซากศพผีดิบในสุสานในยามกลางคืนจึงออกพระโอด์ลำพังว่าอัตมาจะออกสู่หนทางแห่งการดับถูกเสียก่อนแล้วก็เสด็จไปที่ปราสามหาหน้อยและตัดเอินว่ามีภัยอยู่หันบอ่อพอสิ้นเสียงพระดำรัสถามของเจ้าทรายสิทธะก็มีเสียงทูลขานหักเจ้าของเสียงระบุสื่อว่าสันนะ เจ้าชายสิทธะพอตัดบอกให้สน,นะไปเขียมกันทก,กะมาสน,นะก็หับบัญชาเฝ้าไปที่ขอ,อกมาส่วนเจ้าทายก่อนจะออกไปบวชก็มาเบิ้องผนางพิมพาและลาหุนซึ่งทั้งสองนอนรับสนิดทรงหมายพระไทยว่าจะทรงเอาพระหัตถ์อุ้มเอาโอรสมาโอบก,กอดก็ทรงเกียงว่าผานางจะตื่นจากบรรทมและจะเป็นอุปสรรคในการออกบวชจึงได้แต่ข่มพระไทย ซึ่งเป็นวินาทีแห่งความเศร้าโศกและลังเลอย่างหาที่เปรียบบ่ได้เป็นวินาทีตัดสินใจของมหาบุรุษคนหนึ่งที่จะส่งผลให้แก่มนุษย์ศาสตร์ทางจักรวาลสุดท้ายก็ตัดสินใจสเเด็จหันหลังลงจากปราสาทไปหานายชนะที่เกียมมากกันทะกะไว้อย่างเหียม้อยแล้วเมื่อเดือนหกเพลงวันเดือนแจม่มใสในถ้ำกลางทองฟ้าที่ปัสจักเมฆ ภายในห้องจัก,กรวาลก็ขาวพองโอภาสพระอ,องค์ก็ทรงขืนประทับที่หลังมากันทก,กะแล้วก็เดินทางไปสู่แม่น้ำอนุมาในค่ำคืนที่มีความหวังแต่แนมไปทางหลังมีแต่ควมามเศร้าโศกที่ญาติวงยั่งบันทมรับสนิดท,ที่ลาสวังแต่มีความหวังที่ต้องเหตุตามที่ตนเองต้องการหลังจากเดินทางมาเป็นเวลาดลก็มาห่งเศร้าที่แม่น้ำแห่งหนึ่งซื่อวอโนมานาที ซึ่งเป็นเขตแดนกั้นเมืองทั้งสามคือเมืองกระบินพัตเมืองสาวัตถีและเมืองไพศาลีเจ้าทายสิทธ,ธะก็ได้ไส้พระหัตถ์ขว้าจับดาบพระหัตถ์ไส,ส้จับพระเกสาเสื่อกันว่าพระเกสาที่ตัดแล้วลอยขึ้นสวรรค์สั้นดาวะดึงและพระอินท์ก็นำเอาอัฐบริขารแปดมาถวายก็ได้เปลี่ยนสุดเจ้าทายให้แก่ชนะพร้อมบอกให้กลับไปที่วังมากรทักกะด้วยค้มกระดายู ก็สลบตายได้ไปเกิดเป็นเทวดาในสั้นดาวดึงสันนะด้วยความเศร้าโศกก็ลั่งน้ำตาอาบแก้มอย่างกับวังด้วยความห่างไกลต่อมามีผู้ตามมาเพื่ออุปถัมหรือปฏิบัติตามหาคนนั่นก็คือปัญจวคีนั่นเองหลังจากบกวชแล้วพระองค์ก็เริ่มปฏิบัติตามแบบาพามคนอื่นๆในสมัยนั้นคือการทรมานห่างกายการลองพิษลองถือเหตตาหนักบวชสมัยนั้นนิยมกัน ทรมานห่างกายจนกว่าจะบรรลุธรรมเส้นการกัดแขวกันลมหายใจเขาออกและอดอาหารพระองค์ทรงเหตุทุกอย่างที่มันทรมานจนเหลือแต่หนังหุ่มกระดูกมือหนึ่งมีพระอินมาดดีพินสามสายสายหนึ่งเขี้ยงไปดีดแล้วก็ขาดสายที่สองยานไปดีดแล้วก็บดังสายที่สามโบเข่งบอยานพอดีจึงปรากฏด,ดังมวนหูพระองค์ทรงได้แง่คิดในเสียงพินนั้นว่า มัชฌิมาปฏิปทาคือการเดินทางสายกลางบกเข่งบกยานเอาพอดีจึงกลับมาสันอาหารพ่อปัญจวัคคีเห็นพระอ,องค์สันอาหารก็คิดว่าพระอ,องค์ลมเลิกยอมแพ้ก็หมุดสธาหนีไปที่ป่าอิสิปตนะมรุกทายวันหนีจากพระอ,องค์ไปบ่อุปถาอีกแล้วหลังองค์บวชมาเป็นเวลาหกปีตอนนี้พระอ,องค์ทรงเริ่มสันอาหาร จนพระวรกายมีกำลังเป็นปกติแล้วและมื้อนี้เป็นวันขึ้นสิบห้าค่ำเดือนหกก่อนพ่อสสีหปีนางสุสดาคือสตรีคนสำคัญในพุทธศาสนานางเป็นธิดาของข้าห้ามบดีผู้หนึ่งในหมู่บ้านอุลุเวลาเสนานิคมกล่าวว่านางได้มาบะขอลูกกับลูกเทวดาก็ได้ดังสมประสงค์จึงได้มาแก้บะหุงเข่าอย่างปานีดใส่ถาทองคำมาถวาย หลังจากพระองค์สั่นอาหารแล้วก็นำถาดทองคำของนางสุสดามาลอยน้ำอธิษฐานที่แม่น้ำเนลันสลาทรงอธิษฐานว่าถ้าจะได้สำเร็จเป็นพระพุทธเจ้าขอให้ถาดลอยทวนกระแสน้ำไปได้ถึงแปดศอกก็ปรากฏว่าถาดลอยทวนกระแสน้ำไปจนถึงวังแม่น้ำแห่งหนึ่งถาดก็จมลงไปพื้นพิภพบ,บาดาลตำถาดท,ทองคำยืนสามถาพญานาคจึงห่งว่า จะมีผูมตัดสหูเป็นพระสัมมาสัมพุทธเจ้าอีกแล้วในวันเพ็งเดือนหกก่อนตัดสหูพระอ,องค์ทรงประทับอยู่ที่โพธิบัลลังเพื่อบำเพ็ญเพียรทางใจก็มีมารมาลบขวนมาบอกว่านี่คือบัลลังของเฮาพระอ,องค์ตัดแค่ว่าบัลลังนี้เกิดด้วยผลแห่งบุญบารามีที่พระอ,องค์ทรงรทบำเพ็ญมาแต่ศาสตร์ฝังก่อนแล้วแล้วก็ทรงอ้างนางธรณีเป็นพยานพระนางธรณีก็บ่าอาดดำลงกายอยู่ได้ กอุบัติบรรดาลเป็นหุมนาลีพุดขึ้นมาจากพื้นปัตภีแล้วก้าวเป็นพญานของพระอ,องค์พร้อมด้ดยกับบีบน้ำออกจากผมทักคิโนรสอันได้แก่น้ำที่พระอ,องค์อยากทุกขั้งที่บำเพ็ญเพียรบารมีแต่ทราบฝางก่อนประดุษตั้งมหาสมุทรที่ผัดเอาพญารไปพอสู่บกับพญามารผ่านไปหุ่งอรุณขึ้นพระอ,องค์ก็ได้ตัดหูเป็นพระสัมมาสัมพุทธเจ้า พระอ,องค์ได้ตัดสู้ในอริยญญสัจสี่และได้งานสการได้งานสามนั่นเอื้นว่าได้ตัดสู้เป็นพระพุทธเจ้าซึ่งเกิดขึ้นในเดือนหกขึ้นสิมหาคัมคเป็นวินาทีแห่งความสว่างประตูจักรวาลเปิดออกเป็นผลสําเร็จของคนทั้งโลกเป็นเวลาที่นําสัตว์มนุษย์นิกก่อนและทวยเทพในหมื่นโลกธาตุหายถูกหายโศกสิ้นวิปโยคจากพองภัยซั์ทั้งหลายต่างมีเมตตาจิตต,ต่อกัน หลังตัดทรงแล้วพระพุทธเจ้าก็ได้เสวยวิมุติสุขอยู่ที่ห่มตน้นไรเป็นเวลาสามวันแล้วก็ย้ายไปประทับอยู่กองตนมุจลินเมื่อพระพุทธเจ้ามาประทับนั่งอยู่ที่นี่ฝนเจอลมตกห้าตลอดเจ็ดวันเจ็ดคืนบกขาดสายปรากฏว่ามีพญานาคมุจลินขึ้นมาจากแม่น้ำแถวนั้นมาปรากฏตนเป็นวงเจ็ดหอบแล้วแผ่พังพานปกพระพุทธเจ้าให้ปลอดภัย ข้าสหัมบดีพมมาทุนกรบใหพระองค์แสดงธรรมโปรดสาวโลกแมนว่าพระองค์จะทรงท่อพระไทยว่าจะบวแสดงธรรมแต่อีกพระไทยหนึ่งมีอำนาจเหนือกว่าคือพระมหากรุณาจึงตัดสินใจพระไทยแสดงธรรมโปรดวินัยทรัพย์ทั้งหลายและเห็นระดับสติปัญญาของคนทั้งหลายถึงสี่ระดับพระองค์ทรงเปรียบดอกบัวสี่เหล่าคือจำพวกที่หนึ่งคือดอกบัวอยู่ในระดับหนานา้ำพอได้หับแสงก็าบาน จำพวกที่สองคือดอกบัวใต้น้ำที่จะพ่นน้ำและก็จะบานในวันข้างหน้าจำพวกที่สามคือดอกบัวที่อยู่น้ำเลือกลงไปซึ่งจะแก่กาในวันต่อตอไปจำพวกที่สี่คือดอกบัวใต้ตมเลือกลงไปเถืงกบบอการบวจขึ้นมาบานได้พอตกเป็นอาหารของเต้าปาา่าเสียก่อนวันขึ้นสิบห้าค่ำเดือนแปดพระองค์ได้แสดงธรรมโปรดปัญจ,จวคีเรื่องที่พระพุทธเจ้าทรงแสดง เป็นเรื่องเกี่ยวกับการปฏิเสธสิ่งที่คนทั้งหลายหมกกระทำกันคือนักบวชสมัยนั้นนิยมปฏิบัติกันคือการทรมานตนให้ลำบากและการป้อยชีวิตตนไปตามความต้องการของพระผู้เป็นเจ้าทรงปฏิเสธว่าทั้งสองทางนั้นพระองค์ทรงเคยผ่านและทดลองมาแล้วโบเมนหนทางตัดสหูเลยแล้วแนะนำทางสายกลางที่เอื่นว่ามัชฌิมาปฏิปทา คือปฏิบัติตปฏิบัติตามมัรคะมีองค์8ที่9โดยห่อคือศีลส,สมาธิและปัญญาพอแสดงทำแล้วโกทัญญะก็ได้ดวงตาเห็นธรรมเป็นสาวกองธรรมอิที่บรรลุธรรมมือหนึ่งพระองค์ได้เสด็จกลับไปในวงังส่วนพนางพิมพานับตั้งแต่คืนออกบวชจนเป็นเวลาหลายปีก็บบเห็นพระสามีเลยจนมาในมื้อนี้เห็นพระสามีกลับมาในฐานะนักบวช ตั้งแต่สมัยพระพุทธเจ้าสเสด็จออกบวชเป็นต้นมาด้วยความเข้าใจว่าพานางถือพระพุทธเจ้าพระทิมยิ่งหึ้งว่าพระพุทธเจ้ามาเมืองกบ,บิลพัดครั้งนี้ความเสียพระไทยยิ่งเพิ่มหาที่เปียกบ่ได้พระเจ้าสุโธธนะหับสั่งให้มาเข่าเฝ้าพระพุทธเจ้าพานางยังมาบ่ได้เลยแมนแต่พระพุทธเจ้าสเสด็จมาหอดปราศาสพานางแล้วพานางยังสเสด็จมาเองบ่ได้เลยเสนาอมมาสนมทั้งหลาย ต้องประคองมาพอมาหอดที่ประทับของพระพุทธเจ้าอยู่นางก็ล้มพุบลงที่ฝาบาทพระองค์ห้องไห้เสียใจแทบล้มปดาตายด้วยความหักและขิดหอดสุดท้ายหลังฟังธรรมเทศนานางจึงสืบพทัยขึ้นมาเหมือนกับเกิดใหม่ทันทีและเข้าใจในเหตุผลของพระองค์หลังจากนั้นพระองค์ก็เที่ยวเผยแพร่พุทธศาสนาต่อไปในมือหนึ่งพระองค์พร้อมด้วยพระสงฆ์บริวาร นายเสด็จออกจากเขตเมืองไพศาลีไปเพื่อเสด็จไปยังภูศินาดาสถานที่ทรงกำหนดไว้ว่าจะปรินิพานแห่งสุดท้ายจนไปฮอดเมืองปาวาในวันขึ้นสิงหาค่เดือนหกซึ่งเป็นวันก่อนปรินิพานหนึ่งวันไปพักที่สวนมะม่วงของนายจุนทะนายจุนทะก็ได้มีมนพระองค์พร้อมด้วยคณะสงฆ์ไปสันอาหารอยู่เฮือนเศร้าวันเพลงเดือนหกพอสันอาหารอยู่ในเฮือนนายจุนทะแล้ว หลังจากนั่นก็เกิดอ,อาการอาภาษอย่างนักก็เดินทางต่อไปจนหอดเมืองกุสินาราเป็นที่หมายนับเวลาหมอจ้อเข้ามาแห่งการจากลาของพระองค์พระองค์ทรงเปิดโอกาสให้ทรงสาวกถามว่าองค์ใดสงสัยในประรรมวินัยที่พระองค์ทรงสอนจะบ่ได้เสียใจในเมื่อภายหลังว่าบ่มีโอกาสถามปรากฏตามท่องเรื่องในมหาปริพนันธรบ่มีพระสงฆ์องค์ใด คุถามพระพุทธเจ้าในข้อสงสัยที่ตนมีอยู่เลยก่อนที่พระองค์จะดับขันปรินิพานพระองค์บอกให้ถือเอาธรรมวินัยเป็นตัวแทนของพระองค์แต่ยังเทศนาปดูดว่าโดยเรื่องความบอประและความบ่น่นอนจีรังของสังขารอีกด้วยเป็นรรมหมวดสุดท้ายในสีวิตที่มีลมหายใจอยู่ของพระองค์แล้วพระองค์ก็ดับขันปรินิพานเต็มไปด้วยผู้คนจำนวนมหาศาลส่งเสียงห้องไห้ ไปทั่วทุกมุมเมืองเสา้าโศกโศกาในการจากลาของพระบรมบคูของเทวดาและมนุษย์ทั้งหลายในครั้งนี้โดยเฉพ,พาะพระอานอนท์ที่ยังบบทันบรรุธรรมเถือ่อเพราะมีเวลาแต่อุปถากพระองค์จนบ่มีเวลาปฏิบัติธรรมการจากไปของพระองค์เหตให้ดินฝ้าอากาศสนั่นวันไหวเทวดาอินพรมก็อ,อยู่บ่ได้ต้องได้มากะและเข่าหัว ประชาชนห่วมพากันเศาราโศกโศกาเป็นอย่างยิ่งทั่วเมืองเป็นเวลาการสูญเสียของจัก,กรวาลครั้งใหญ่ที่จะบ่มีวันกลับมาเกิอดอีกแล้วมาฮอนนี้พุทธประวัติก็ได้จบลงถ้าตอนไหนขาดตกบกพร่องก็ขออาภัยด้วยขอจะเดินพร